ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยน ซีล control นะครับคันควบคุมด้านซ้ายนะครับ มาดูกันวิธีการเปลี่ยนอย่างไรนะครับ อันดับแรกก็ยกพลาสติกขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีจานบินตัวนี้นะครับ จะเป็นจานกดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวน็อตล็อกคันควบคุมเป็นตัวปรับตั้งให้มันเอียงมากเอียงน้อยนะครับ หรือใช้ในกรณีที่เรากลับ control นะครับ จะต้อง คลายตัวนี้ด้วย ก็วิธีการถอดนะครับ ใช้แจเลื่อนนะครับ ไขจานนี้ออกได้เลยนะครับแล้วทำการหมุนออก นะครับ ตัวนี้ออกง่ายนะ แต่ถ้าเกิดเป็นบางตัวเนี่ย ไอตัวจานบินเนี่ยมันจะออกมาอย่างเดียวครับไอตัวยอยกากบาทตัวนี้เห็นไหมมันจะไม่ออกมา ทำให้เราถอดยาก นะครับออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ เอาแผ่นนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการโยก เบาๆก็ออกครับไอ้ตัวนี้ สังเกตได้ว่ามันจะมีลูกยางครับ ตรงนี้ มันจะรู้ว่าตามโอลิงแล้วก็ ในแกนวาล์วตัวนี้ ครับ จะมีซีลอยู่ในรูนะครับ ก็อะไรอยู่ที่ 1,040 บาทนะ4ตัวโอลิง4ตัวลูกยาง ซีล4ตัว ซีลจะตัวละ250นะในรูนี้ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ตัวละ10 บาท4ตัวลูกยางเนี่ยนะ โอเคครับลองเช็คตรวจสอบดูครับตัวนี้ เวลาใส่ก็คือแนะนำให้ถอดทีละตัวดีกว่าแล้วก็ใส่เปลี่ยนแล้วก็ยัดลงไปทาจระบีอะไรให้เรียบร้อย นะครับเพราะว่าพวกสปริงแต่ละตัวมัน ไม่เท่ากัน นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้